แต่ พ่อหนุ่มผู้น่าสงสารของเรานี่เอง มาขอบคุณคนดูหน่อยเร็ว แกนี่มันก็ลัคกี้แมนจริงๆเนอะแค่ฉันถ่ายคลิปแกแป๊บเดียว ก็มีเจ้าของแบรนด์ดังระดับโลก มาจ้างฉันรีวิวแล้ว แกนี่มัน ตัวเงินตัวทองจริงๆเลย
คุณนี่มันลวงโลกจริงๆ
ปากดีนะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมไปเจอขอทานคนนึงน่าสงสารมากเลย นี่ไงคะ คนนี้เลยค่ะ นี่คุณคะ คุณอยู่แถวนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
เออ ก็หลายเดือนแล้วล่ะครับ
โห แล้วนี่กินข้าวกินปลามาหรือยังคะเนี่ย
ยังเลยครับ ผมไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้ว
โอ้ยน่าสงสารมากเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม แบบนี้บีมจะไม่ช่วยเขาได้ยังไงล่ะคะ จริงไหม อ่ะ นี่ค่ะเบอร์เกอร์บีมให้ รับไปสิคะ
จริงเหรอครับ ให้ผมจริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ บีมให้
ขอบคุณมากๆเลยครับ คุณเป็นคนดีจริงๆเลย ขอบคุณมากๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ภารกิจของบีมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะอ๋อแต่อย่าลืมนะคะ การให้คือพลังแห่งความสุข และทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบาย เอามานี่
เอ้า คุณให้ผมแล้วไม่ใช่เหรอครับ
โอ้ยโง่แบบนี้ไง ถึงไปได้แค่ขอทาน นี่ ฉันบอกให้เอาบุญนะ ที่ฉันทำ ฉันแค่อยากสร้างภาพเรียกยอดไลค์ยอดแชร์แค่นั้นแหละ
งั้นคำพูดสวยหรูที่คุณพูดมา คุณก็โกหกนะสิครับ
อุ๊ย ฉันไม่ได้โกหกนะ แต่ที่ฉันทำเขาเรียกว่าธุรกิจจ้า คนสมัยนี้เขาชอบดูอะไรแบบนี้แหละ นี่เมื่อกี้เนี่ย คนดูไลฟ์ฉันเยอะมากเลยนะ สงสัยเขาน่าจะชอบความรันทดของแก แกลองทำแบบฉันดูบ้างไหมล่ะ เงินดีอยู่นะ แค่มีกล้องตัวเดียวก็ทำได้แล้ว
แล้วผมจะไปหาเงินจากไหนซื้อกล้องล่ะครับ
เออจริงด้วย แกมันขอทานข้างถนนดีเนอะ งั้นก็ ฝันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย
คุณ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะ ฉันให้
คุณให้ผมจริงเหรอ
จริงสิ ท้องร้องดังขนาดนี้ หิวอยู่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณถ่ายรูปเสร็จแล้ว คุณก็จะเอาคืนหรอกนะครับ
อะไรของคุณเนี่ย ฉันจะทำแบบนั้นทำไม อ่ะ ฉันให้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ใจเย็นๆ ค่อยๆกินก็ได้
อืม หืมของดีๆแบบนี้จะเอาไปให้ขอทานได้ยังไง คนแบบนั้นไม่เหมาะกับอาหารดีๆแบบนี้หรอก อย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉันเลยไอ้พวกโง่ หืม ฮัลโหลค่ะ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามบีม ที่บีมทำไปทั้งหมดก็เพราะว่าใจรักแล้วก็สงสารนะคะ ฮะ จะ support content ของบีมให้ค่าจ้าง1 ล้าน ได้ค่ะได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ คะ ให้บีม ออกเงินก่อนเหรอคะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเรื่องนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วงั้นถ้าบีมทำงานเสร็จเดี๋ยวบีมส่งเลขบัญชีไปให้นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ อุ๊ย ไม่คิดไม่ฝันเลยนะเนี่ยว่าแบรนด์ดังระดับโลกจะมา support ฉันเฮ้ย จะรวยแล้วจะรวยแล้วจะรวยแล้วจะรวย จ้าเอ๋สงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่าวันนี้บีมเอาของเยอะแยะขนาดนี้มาทำอะไร ติ๊กตักติ๊กตัก มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็เสื้อผ้าใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เดาออกกันหรือยังเอ่ย ถูกต้องค่ะ บีมจะเอาของพวกนี้ไปบริจาคค่ะ แล้วรู้ไหมคะว่าผู้โชคดีของเราคือใคร เต๊ะ พ่อหนุ่มผู้น่าสงสารของเรานี่เอง อุ๊ย แต่ตอนนี้เราจะเรียกเขาแบบนั้นไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเรียกเขาว่า พ่อหนุ่มลัคกี้แมน
คราวนี้คุณจะให้ผมจริงๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหมือนกับวันนั้น
ที่
ที่
ไม่อิ่มใช่ไหมคะ แหมบีมก็ลืมคิดไปค่ะว่าตัวโตขนาดนี้เบอร์เกอร์ชิ้นนี้เดียวมันจะไปอิ่มได้ยังไงเนาะ แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าแก้ตัวแล้วกันเนอะ มาขอบคุณคนดูหน่อยเร็ว เร็วสิขอบคุณคนดูหน่อย
ขอบคุณครับ
อินฟูคนนี้นี่เป็นคนดีจริงๆเลย
นี่คุณรู้ไหมว่าของบริจาคพวกนี้เนี่ยมันสามารถทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เลยนะ
ครับ
ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนมากเลยนะคะที่คอยสนับสนุนบีมมาโดยตลอดถ้าไม่มีทุกคนบีมก็ไม่สามารถทำให้โลกใบนี้น่าอยู่ขึ้นได้ช่วยกันติดตามบีมแล้วกอบกู้โลกไปด้วยกันนะคะเอ้า โบกมือหน่อยโบกมือหน่อยบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
โอ้ เราจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเหรอเนี่ย โอ้เสื้อผ้าใหม่เต็มไปหมดเลย โอ๊ย คุณตีผมทำไม
อย่าเอามือสกปรกสกปรกของแกมาจับข้าวของของฉันนะนี่มันจะเสียหายหมด
อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนคุณก็ทำแบบนี้ คุณนี่มันลวงโลกจริงๆ
นี่ คนขอทานแบบแกมีหน้าอะไรมาด่าฉัน ฉันจะให้หรือไม่ให้มันก็สิทธิ์ของฉันนี่มันเงินฉัน
เฮ้ย ทำไมเป็นงี้ล่ะ
แต่จะว่าไป แกนี่มันก็ลัคกี้แมนจริงๆเนอะ แค่ฉันถ่ายคลิปแกแป๊บเดียว ก็มีเจ้าของแบรนด์ดังระดับโลกมาจ้างฉันรีวิวแล้ว แกนี่มัน ตัวเงินตัวทองจริงๆเลย
นี่คุณ ถึงผมจะเป็นแค่ขอทาน แต่ผมก็ไม่เคยหาเงินด้วยวิธีต่ำๆแบบคุณหรอก คุณนี่มัน ต่ำยิ่งกว่าขอทานซะอีก
นี่แกด่าฉันต่ำเหรอ ปากดีนะ
ถ้าคุณทำร้ายเขา ฉันแจ้งตำรวจจับคุณแน่
แกเป็นใคร เป็นญาติมันหรือไง
ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้ว
เห็นเหรอ แล้วไง เธอใหญ่มาจากไหน จะทำอะไรอินฟลูชื่อดังอย่างฉันได้
ทำอะไรได้น่ะเหรอ
จะโทรฟ้องแม่เหรอจ๊ะ อย่าบอกนะว่า เธอคือ
ใช่ ฉันนี่แหละ เจ้าของแบรนด์ที่จ้างเธอ
คือ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะเมื่อกี้ มันเป็นแค่การแสดงค่ะ
โกหก
แกเงียบปากไปเลยนะ
อย่าไปเชื่อเขานะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันเชื่อคุณ ฉันขอยกเลิกสัญญาจ้างทั้งหมดกับเธอ และเธอจะไม่ได้เงินจากฉันแม้แต่บาทเดียว เราไปจากที่นี่กันเถอะค่ะ
ครับ
ไม่นะไม่เดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
อ้อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชีวิตอินฟูของคุณคงจบตั้งแต่วันนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะฉันถ่ายคลิปไว้หมดแล้ว โชคดีนะคะ
คลิปเหรอ โอ้ยค่าจ้างก็ไม่ได้ชื่อเสียงก็มาพังอีกโอ้ยหมดแล้วชีวิตฉัน โอ้ย
อย่าได้ มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย